วัสดีค่ะนะคะ ตอนเช้านะคะสำหรับ เพื่อนนะคะ นักล่าฝันทุกท่านนะคะ ว่าที่ไดมอนด์ทุกท่านเลยนะคะขอบคุณ FC สุดสวยนะคะ แล้วก็เก่งมากๆเลยนะคะพี่สุชารีนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ เจ้าของห้องเนาะที่เปิดห้องนี้มาเพื่อให้เราได้พบปะพูดคุยกันนะคะ โค้ชกรโค้ชวิชัยแล้วก็โค้ชพี่เต้นะคะขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะคะ นะคะรัตนามาศผลิตนะคะ เป็นคลิปของโค้ชจีนั่นเองนะคะ หลายๆคนก็อาจจะรู้จักกันบ้างแล้วนะคะ นะคะโค้ชเปิ้ลจะมานั่งพูดเจ้าอยู่ตรงนี้ไม่ได้เลยนะคะ ถ้าไม่มีผู้เปิดโอกาสทองนี้ให้กับโค้ชเปิ้ลแล้วก็โค้ชจีนะคะ นั่นก็คือโค้ชนางฟ้านะคะ แสนสวยของเรานะคะ คุณโค้ชซูเจินนะคะ เอมรอนของเรานั่นเองนะคะ ต้องเท้าความไปตั้งแต่วันที่ประมาณเดือนพฤษภาคมนะคะ ของปี 63 เลยนะคะ จริงๆเรารู้จักกันมาก่อนหน้านี้นะคะ แต่ว่าก็ห่างเหินกันไปจากการที่ไม่ได้ทำธุรกิจร่วมกันนะคะ และสุดท้ายนะคะโค้ชจีก็ได้ไปส่องนะคะ Facebook ของ โค้ชซูเจินนะคะ ทำให้เราได้เห็นความเปลี่ยนแปลงและความเคลื่อนไหวของท่านนะคะ แล้วก็ได้รู้จักกับธุรกิจนี้จากท่านนั่นเองนะคะ ที่มาที่ไปก่อนหน้านี้นะคะโค้ชเปิ้ลเองนะคะ ก็ทำมาหลายอาชีพเลย เยอะมากๆนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ไม่เคยหยุดนิ่งให้ตัวเองต้องอยู่กับความยากลำบากนะคะ และที่สำคัญเรามีภาระหน้าที่ในการที่ต้องดูแลคนที่เรารักนั่นเองนะคะ นะคะโค้ชเปิ้ลก็เคยเป็นคุณครูมาก่อนนะคะ เคยเป็นพนักงานบริษัททำมาหลากหลายอาชีพมากๆเลย แม้แต่การขายตรงนั่นเองนะคะ แต่ในธุรกิจขายตรงในรูปแบบสมัยก่อนเนี่ยค่ะ มันต้องลงทุนเยอะมากๆเลยนะคะ ต้องตื้อง้อขอขายต้องสต็อกสินค้าสารพัดสารเพนะคะ ทำให้เราเองนะคะ ไปไม่ถึงฝันนะคะ ก็เลยผันตัวเองมาเป็นแม่ค้าออนไลน์นะคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะมันได้เงินเร็วนะคะ ได้เงินทุกวัน เห็นเงินทุกวันเราก็สนุกค่ะ แล้วก็รับตัวแทนด้วย สุดท้ายก็จบอีกเหมือนเดิมนะคะ ทำให้เรานะคะ ค้าขายก่อนหน้านี้ทำ MLM มาลงทุนเยอะใช่ไหมคะ ต้องเหมารถเหมาเรือเอาคนมาประชุมอะไรอย่างนี้นะคะ ทำให้เกิดหนี้เกิดสินตามมานะคะ แล้วก็ปิดใจไปค่ะ หันหลังให้กับธุรกิจขายตรง หันหลังให้กับธุรกิจเครือข่ายทุกชนิดนะคะ เพราะคิดว่าเป็นธุรกิจหลอกลวง ทำให้เราเป็นหนี้เป็นสินแล้วก็เป็นทุกข์ นี่คือเป็นปัญหาของใครหลายๆคนที่ปิดใจนะคะ แต่วันนี้นะคะ เรามาจะรู้จักกับธุรกิจนี้ก็ยังเป็นช่วงที่เป็นวิกฤตอยู่เลยนะคะ ทุกคน เพราะว่าโค้ชเปิ้ลเองนะคะ ตอนนั้นก็เป็นหนี้นะคะ ไม่มีแม้แต่เงินจะสมัคร 1,313 บาทค่ะทุกคน พูดแล้วก็ เหมือนกับว่า เวลาเจอโอกาสทองมันมักจะมาในตอนที่เรามีวิกฤตเนาะ แต่เราก็ไม่ได้ย่อท้อค่ะทุกคนมีเท่าไหร่เริ่มต้นเท่านั้นนะคะเราก็ไปหานะคะรอจนเรามีทุนในการสมัครนะคะแล้วก็เป็นความโชคดีของโค้ชเปิ้ลนะคะที่โค้ชซูเจินเองนะคะท่านก็เห็นนะคะว่าครอบครัวเราเป็นยังไงนะคะท่านก็ดันสุดฤทธิ์สุดเดชนะคะโค้ชเปิ้ลนะคะได้นะคะรับมอบหมายหน้าที่กับจากโค้ชซูเจินนะคะให้ขึ้นเป็นนะคะ เป็นคุณครูนะคะสอนในห้องออนไลน์นะคะตั้งแต่ตอนที่คฤหาสน์ของเรานะคะยังไม่ปิดนะคะเราก็นะคะเข้าไปร่วมกับทีมของโค้ชซูเจินโค้ชซูเจียวโค้ชตะนะคะได้ไปสอนออนไลน์ในห้องนะคะสอนการเปิดห้อง Open Chat โน่นนี่นั่นนะคะเท่าที่เรามีความรู้ในตอนนั้นที่เราทำขาย ของออนไลน์อยู่นะคะก็ได้เข้าไปช่วยนะคะ โค้ชซูเจินนะคะทำให้นั่นคือบุญนะคะที่เราได้ช่วยเหลือนะคะและเรานะคะทำเหมือนตัวเองเป็น diamond แล้วอะค่ะทุกคนช่วยเหลือทุกทีมช่วยเหลือ sideline ช่วยเหลือทุกคนที่ต้องการที่จะมาเรียนรู้ในห้องออนไลน์ของเราแบบไม่มีเงื่อนไขแล้วก็ทำทุกอย่างค่ะที่โค้ชซูเจินและก็โค้ชผู้นำแนะนำว่าต้องทำแบบนี้นะแบบนี้นะคุณถึงจะมีรายได้นะคะตอนนั้นนะคะเราก็มีรายได้มีบ้างไม่มีบ้างเพราะเราทำไม่ต่อเนื่องและเรายังมีข้อกังขาในหัวเราอยู่ค่ะ มันจะได้จริงไหม ทำแล้วจะมีคนอ่านจะมีคนสนใจจะ มีคนทักเราเข้ามาไหม แล้วเราจะทุ่มเทเสียเวลาไหมนะคะทุกคน มีหลายหลายอย่างนะคะในหัวเรา ทำให้เรามีข้อกังขามันจึงไม่เกิดความสำเร็จค่ะ เราจึงเปลี่ยนใหม่ค่ะทุกคน ทำทุกอย่าง ผลตัวเองค่ะและ คือทำทันทีค่ะ เชื่อศรัทธาทำตามทุกอย่างที่โค้ชซูเจนบอกเปิดห้อง Open Chat ค่ะโพสต์ใน Facebook ค่ะเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ใหม่ให้มีความน่าเชื่อถือค่ะ แล้วโค้ชเปิ้ลก็เข้าไปในบริษัทด้วยความที่แบบว่า อยากรู้อะค่ะว่ามันจริงไหมเพราะตอนนั้นก็คือตกงานด้วยนะคะจากวิกฤตโควิด ครั้งแรกนะคะตอนนั้นโค้ชเปิ้ลยังทำงานประจำนะคะก็ ตัดสินใจนะคะ ลาออกนะคะจากงานประจำแล้วก็ไปลุยกับโค้ชซูเจนในช่วงนั้นนะคะ ไปเป็นโค้ชสอนออนไลน์ทั้งที่เรายังไม่มีรายได้ที่มันเป็น passive เลยนะคะแต่ก็ ตัดสินใจว่าถ้าเราไม่ลงมือทำตอนนี้คือเรา คือไม่รอดอะค่ะเพราะตอนนั้นคือโค้ชจีก็ทำงาน เป็น ขับรถให้นายนะคะขับรถให้นายญี่ปุ่นนะคะตอนนั้นคือตี 4โค้ชจีออกไปทำงานประมาณเที่ยงคืนตี 1ตี 2เขาเข้าบ้านอย่างเงี้ยคือเราไม่ได้เจอหน้ากันเลยอะค่ะโค้ชเปิ้ลก็ทำงานเลี้ยงลูกนะคะคือเหมือนกับเป็นผัวเมียแต่ ไม่ได้เจอกันเลยอะไรประมาณนี้คนนึงออกจากบ้านคนนึงเข้าบ้านเราก็เลยรู้สึกว่าชีวิตแบบนี้มันไม่ใช่ชีวิตในฝันของเรานะคะเราก็เลยต้องปรับแผนใหม่นะคะ ให้คนหนึ่งนะคะออกมาทำธุรกิจ T2R แบบ 100% นะคะแล้วก็ให้โค้ชจีนะคะ ทำงานประจำไปก่อนนะคะเพื่อที่เราจะได้มี ช่องทางในการที่จะไปต่อได้เพราะว่าการที่จะเราเดินทางไปบริษัทเราก็ต้องมีค่าเดินทางค่ากินค่าอยู่ถูกต้องไหมคะและที่สำคัญสิ้นเดือนมาคือเรามีภาระค่ะเราเป็นคนมีค่าค่ะค่าน้ำค่าไฟค่าโน่นนี่นั่นถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นนี่มันคือหน้าที่ที่เราต้องทำนะคะสุดท้ายนะคะปัจจุบันนี้นะคะเราเปลี่ยนกันนะคะเพราะว่าโค้ชจีใช้เวลาเยอะมากนะคะก็กลับมาให้โค้ชจีมาทุ่มเทนะคะกับการเป็นผู้นำในห้องนี้นะคะและโค้ชเปิ้ลทำงานประจำปัจจุบันโค้ชเปิ้ลเป็นผู้จัดการนะคะคลินิกบัตรทองอยู่แล้วนะคะแล้วก็โค้ชจีนะคะทำ T2R 100% นะคะวันนี้นะคะทุกคนที่นี่มันคือที่เดียวที่เป็นทางรอดของเราแล้วนะคะไม่ต้องตื้อง้อขอขายไม่ต้องสต็อกสินค้าแค่มาแบ่งปันทำความดีนะคะ ความฝันของทุกคนเปิ้ลเชื่อว่ามีนะคะเราจงอย่าลดคุณภาพของความฝันของเรานะคะแต่ให้มันเพิ่มคุณภาพของตัวเองค่ะจริงๆแล้วความฝันหรือเป้าหมายของเรามันไม่ได้ยากเลยนะคะแต่ที่ยังไม่สำเร็จเพราะเราไม่รู้จักพัฒนาตัวเองเท่านั้นเองวันนี้โค้ชเปิ้ลขอบคุณบอสลุงบอสเคนนะคะที่เปิดบริษัทนี้ขึ้นมานะคะขอบคุณนะคะโค้ชซูเจินผู้แนะนำและขอบคุณตัวเองที่เข้ามาเรียนรู้ในห้องนี้จนประสบความสำเร็จขั้นแรกนี่คือการเริ่มต้นเท่านั้นโค้ชเปิ้ลนะคะโค้ชจีมีเป้าหมายนะคะเราจะเป็น Emerald เราจะเป็น Emerald และเป็น Diamond นะคะในครั้งต่อไปแน่นอนและเชื่อว่าโค้ชทุกคนก็เป็นได้เช่นเดียวกันเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะวันนี้ขอบคุณสำหรับเจ้าของห้องที่เปิดโอกาสให้เราได้มาแชร์แบ่งปันประสบการณ์นะคะที่นี่ง่ายที่สุดแล้วทำธุรกิจอื่นว่ายากแล้วถ้าทำ T2R ไม่สำเร็จก็ทำอย่างอื่นไม่ได้แล้วค่ะทุกคนสู้ๆและสำเร็จไปด้วยกันเลือกแลกแล้วก็ลุยค่ะขอบคุณค่ะ